รื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปร่วมงานแต่งเพื่อน
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างเห็นมีน้ำตรงน้ำตาแล้วแบบโหเราซึ้ง
โอ้โฮแบบเป็นคืนที่ร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิตนั่งแบบน้ำแบบ ใช่ค่ะมันเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มมหาลัยที่แต่งงานด้วยค่ะก็เลยแบบ ค่ะ
เป็นความประทับใจ
Yeah ประทับใจมากเลยสวยมากเลยแบบสนุกมากๆมากๆ
มันย้อนกลับมาถึงตัวเราไหมคะ
มันเห็นภาพงานเราเลยไหมบอกพี่คิมว่าไงบ้างนะบอกพี่คิมว่าไงนะ
ว่าถ้าเป็นงานแต่งเราแล้วเราจะแบบ
อะไรนะ
เปลี่ยนเรื่องแล้วค่ะ พูดถึงงานแต่งเพื่อนแล้วค่ะ
เออ
เออมันเห็นภาพเราเลยไหมคะว่าเออของเรา
เอามันเห็นภาพเราไหมเห็นภาพเราไหม
ไปภูเก็ตแล้ว
มันจะอบอุ่นอะไรแบบนี้
ไปภูเก็ตละ
ก็คิดว่าคงจริงๆอะย่าเป็นคนที่แบบ ไม่ได้เป็นคนที่ร้องไห้ในทุกสถานการณ์ค่ะแต่ว่าตอนที่พี่แบร์ขอทุกคนก็แบบไม่ร้องไห้เหรอไม่ร้องไห้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบตกใจตัวเองว่านั่งดูเพื่อนแบบเดินลงมาแล้วร้องไห้เฉยเลยก็เลยคิดว่างานตัวเองอะกำลังลุ้นอยู่ว่าจะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้
เที่ยว moment ไหนที่จะต้องเรียกน้ำตาเราได้มากที่สุด
น่าจะตอนที่เดินลงกับพ่อมั้งคะ
ก็คือเรา
เออ
เออยังไม่ร้องค่ะยังไม่ต้องร้องค่ะ
น้ำตาเราคลอเลยแสดงว่านี่คือเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไปใช่ไหมนี่คือเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไปแสดงว่าเราคือคนที่สอง
ฮะ ใช่ค่ะ
อ๋อเอาละ
คนที่สามค่ะมีคนหนึ่งก่อน
อ๋อคนหนึ่งคนที่สองคือแต่งเมื่อไหร่
อ่า
จริงๆเขาอะแต่งไปแล้วแต่เขาแค่ไม่มีงานแต่งเฉยๆ
อ๋อแสดงว่าเราคนที่สามก็คือปีหน้า
ใช่ ย่าคือคนที่สามใช่
ก็คือปีหน้า
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
เออเต็มงานไปถึงไหนแล้วคะ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาบอก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันพี่ณเดชน์บอกว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้เราตกลงกันแล้วว่าเราจะคบกันคนละครึ่งทางมันเป็นตามข้อตกลงนั้นไหม MOU นั้นไหม
ในการเตรียมงานแต่งว่า
การจัดงาน
เออเขาบอกว่าจะไม่ทะเลาะกันเหมือนคู่หมากคิม
เออ
เพื่อนมาแกล้งเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ณเดชน์พูดบอกว่าเขาตกลงกับญาญ่าแล้วว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องงานแต่งงานว่าจะต้องอะไร
เออ
โอเคค่ะ
ยังไง
ในการเตรียมงาน
ปกติเราก็ไม่เรื่องการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่แล้ว
เพราะญาญ่าเป็นคนตัดสินใจ
No ปกติพี่แบร์เป็นคนฟันธง
แต่เขาบอกว่าความเห็น
เออ
อ๋อ
ก็หลาย ๆ อย่างที่แบบ plan กันไว้ก็ตรงกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะตรงกันหมดเลยค่ะ
เราจะให้ใครเป็นคนจัดตัดสินใจทางงานแต่งเราในการเตรียมงานทางนู้น ญาญ่าเองหรือว่าจะเป็นณเดชน์
อืม ครึ่งครึ่งค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันสิ่งที่ญาญ่าอยากเห็นในงานแต่งงานเราญาญ่าได้บอกพี่ณเดชน์ไหมว่าอยากเห็นอะไร
ย่ามีแค่ request เดียวคือสถานที่ค่ะ
ที่
เออ
ที่นอร์เวย์ใช่ค่ะซึ่งอันนั้นก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้
นอร์เวย์
ใช่เพราะพี่ณเดชน์บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะต้องที่ไหนกี่ที่อะไรยังไงอีก
<laughs> ใช่ใช่ค่ะก็มันยากเรื่องสถานที่เฉยๆเลยค่ะตอนนี้
เรื่องงบด้วยเหมือนกันพี่ณเดชน์ก็บอกว่าเอองบก็สำคัญเพราะว่าจัดสองที่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ
ก็กลัวเรื่องนี้เหมือนกันเรากลัวไหมเรื่องนี้
ใช่
ไม่
เพราะมันยังไม่สรุปใช่ไหมมันยังไม่สรุป
ไม่หรอกยังไม่สรุปใช่ไหม
ใช่
แต่อย่างที่นอร์เวย์เราเป็นคนจัดการไหมอ่ะเพราะน่าจะชินกับสถานที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ย่าเป็นคน อีเมลอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนทำค่ะเพราะว่าพูดภาษาได้ค่ะ
เป็น ตอนนี้คือเริ่มดีลงานแล้วเนาะ
เอ้ยให้หลุดหน่อย
<laughs> ในระดับหนึ่งแต่ว่าแบบนะแบบไม่มีอะไรแบบไม่มีใครคุยกับเราเลย เหมือนเราคุยกับตัวเองอยู่ค่ะตอนนี้ใช่ใช่ใช่
ย่าอยากให้มันเป็นแบบว่าดอกไม้เยอะๆอยากให้มัน feel
I'm not telling ไม่บอก
<laughs>
พี่สาวช่วยไหมคะ
ช่วยค่ะ ช่วยสุดฤทธิ์แต่ก็ยังไม่มีใครคุยกับเราค่ะ
โอเคอีกเรื่องหนึ่งย่าที่สร้างบ้านให้พ่อใช่ไหมคะที่เขาใหญ่
บ้าน
<laughs> ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอันนี้คือยังไง
เป็นไงบ้าง
เออเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะก็จริงๆคุณพ่อเพื่อนเยอะค่ะแถวนั้นก็เลยแบบ พ่อไปบ่อยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไกลมันไกลพอสมควรค่ะ3 ชั่วโมงก็เลยรู้สึกว่าถ้าพ่อแบบมีที่พักที่นู่นก็จะง่ายสำหรับเรา
จะให้เป็น mood ไหนคะจะให้แบบเหมาะสำหรับการเอาไว้ตีกอล์ฟเล่นกีฬาหรือว่าจะแบบพักผ่อน
พักตากอากาศ
เป็นบ้านพักตากอากาศ
เออๆอันนี้คือเริ่มไปถึงไหนแล้วคะ
ลงเสาแล้ว
ไม่มีสนามไม่มี
ใช่ค่ะ
เพิ่งเริ่มต้นลงเสา
เพิ่งเริ่มใช่ค่ะ
คิดว่ามันจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่
ปีหน้า
คุณพ่อว่าไงบ้างคะพอเราไปสร้างบ้านให้เขา
เออๆ
พี่ happy พี่ happy ค่ะ happy ค่ะคุณพ่อตีกอล์ฟด้วยค่ะก็เลยแบบมีที่ให้เล่น
อันนี้คือ
อันนี้คือที่ใหม่ ใช่
ใหม่ไหมอ่ะ
ใหม่เพราะว่าไม่ใช่คนละที่กับที่พี่ย่าที่แม่เคยลงก่อนอันนี้ที่เป็นเหมือนแบบที่โล่งๆตอนนั้นอ่ะ
อันนั้นแหละค่ะ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ
อามีคนงงแล้วค่ะ
แม่กระซิบแม่กระซิบ
มีคนงงแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ yeah อันนั้น
แต่ยัง
yeah
อา
นะคือสรุปว่าตอนเนี้ยมีที่เขาใหญ่สองแปลง
เออ
ใช่ค่ะ
อา
ผมนี่ยินไหม
อันนี้คุณพ่อเป็นคนจัดการเรื่องดีไซน์เรื่องรูปแบบต่างๆด้วยไหม คะ
No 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 ค่ะย่าค่ะ ย่าเป็นคนตัดสินใจ
อยากได้แบบไหน เอาคำถามที่ยากไปเหรอ
อืม ก็เป็นแบบ Tuscan style ค่ะอิตาเลียนนิดหน่อยค่ะ
ปกติแล้วคุณพ่อเขาจะเดินทางไปที่เขาใหญ่บ่อยขนาดไหน
ก็ทุกอาทิตย์เลยค่ะทุกอาทิตย์เลยค่ะถ้าพ่ออยู่เมืองไทยก็จะไปทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่
ย่าก็ต้องตามไปด้วยทุกครั้งไหมคะตอนไปเขาใหญ่
ไม่ไม่ได้ไปด้วยมันไกลอ่ะ
ทำงาน
ใช่ค่ะ
เออๆๆโอเค
มีทุ่มทุนเท่าไหร่
ไม่มี limit
โอ๊ย
อุ้ย
เยอะเลยนะถ้างั้นไปไกลเลยนะ
ไม่มีเพดานด้วยนะ
เอาที่อยากเอาที่เราว่าสวยค่ะ
อา
แต่ก็คือสร้างให้พ่อไม่ใช่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนหอของเรา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอันนั้นณเดชน์ต้องฟังค่ะ
โอ๊ย
มาหรือยัง
ว่าป่า
อ่ะแล้วสร้างยังแล้วสร้างยัง
ยังยังค่ะยังค่ะ
เออ
ดูพื้นที่ก่อน
พี่ครั้งหน้าพี่ถามเลย
ถามณเดชน์เหรอนะ
เออ
เมื่อกี้เขาก็ฝากมาถามเหมือนกันนะเอ
<laughs>
ถามว่าจะไปดูที่ที่ไหน ยังไม่ได้ดูที่ด้วยใช่ไหมเรือนหอ
ถามณเดชน์ได้เลย
เออเพราะว่าถามพี่ณเดชน์เรื่องเลิกพี่ณเดชน์เขาไม่พูดแต่เขารูดซิปปากแสดงว่าต้องได้เลิกแล้ว
เขาบอกว่ายังไม่ชัวร์
ญาญ่าอย่าเลิกละ
อย่าแล้ว
อ่ะ
สรุปได้ไหมคะ
เขารูดซิปเราจะทำท่ายังไง พยักหน้ามาของตก
เราปิดปากเราปิดปาก
ปีหน้าค่ะปีหน้า
อันนี้
ค่ะแต่ว่าแบบ ไกล